สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมวิธีเลือกเครื่องฟักไข่ที่มีคุณภาพดี ควรดูที่อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรก ควรเลือกจากตู้ฟักไข่ที่ผลิตจากวัสดุอุปกรณ์ที่คุณภาพดีค่ะ เลือกตู้ที่ทำจากพลาสติกคุณภาพดี ไม่กรอบแตกง่าย พลาสติกที่มีน้ำหนักเบา ทำความสะอาดง่าย ไม่บวมน้ำเมื่อเจอความชื้น ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ป้องกันไข่ติดเชื้อโรค ฟักไม่ออกค่ะ เลือกตู้ฟักไข่ที่ได้มาตรฐาน ควบคุมการทำงานด้วยแผงควบคุมเดียว หรือใช้เซ็นเซอร์คุณภาพดี วัดค่าได้แม่นยำ เพื่อให้การทำงานสมดุล สอดคล้องกันทั้งระบบ เลือกตู้ฟักไข่ที่จับเวลาพลิกไข่ได้เองอัตโนมัติ ไม่ต้องพลิกเองด้วยมือ เพื่อความสม่ำเสมอ สะดวก และประหยัดเวลาได้มาก ไม่ต้องกลัวลืมค่ะ อย่าเลือกเครื่องที่ไม่มีหน้าจอบอกค่าความชื้น หรือบางรุ่นบอกแต่ค่าอุณหภูมิ ความชื้นเป็นปัจจัยสำคัญมากในการฟักไข่ เป็นไอน้ำที่ลอยอยู่ในอากาศ บอกค่าที่แน่ชัด แค่จากปริมาณน้ำในเครื่องไม่ได้นะคะ ข้อ สอง วิธีเลือกเครื่องฟักที่ดี ควรเลือกจากตู้ฟักไข่ที่ตอบโจทย์การใช้งานผู้ใช้มากที่สุด แจ้งผู้ขายเสมอว่าท่านต้องการฟักไข่ชนิดใดบ้าง ไข่บางชนิดใช้ได้กับเครื่องบางรุ่นเท่านั้น ผู้ขายจะแจ้งรุ่นที่ท่านสามารถใช้ได้ค่ะ ตู้ฟักไข่แต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นต่างๆกันไป เลือกตู้ที่ท่านถูกใจ และมีขนาดเหมาะกับจำนวนไข่ของท่านมากที่สุด ข้อ สาม เลือกซื้อจากร้านที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ ไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ เลือกซื้อจากร้านที่มีบริการหลังการขาย และรับประกันสินค้า ติดต่อผู้ขายได้ง่าย ไม่หนีหาย ไม่ว่าจะขอคำปรึกษาหรือแจ้งปัญหาค่ะ เลือกซื้อจากร้านที่จดทะเบียนการค้าถูกต้อง มีตัวตน เชื่อถือได้ค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ในการนำไปเลือกซื้อเครื่องฟักไข่คุณภาพดีกันนะคะ ที่สำคัญ ถ้าท่านใดสนใจเครื่องฟักไข่ที่มีคุณภาพดีมากที่สุด เราขอแนะนำเครื่องฟักไข่ตราไก่ทองค่ะ เพราะเรารวบรวมเครื่องฟักไข่ที่มีคุณภาพดี ไว้ทุกประการแล้วนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางข้างล่างเลยค่ะ อีกทั้งเรายินดีให้คำปรึกษาด้วยนะคะ